คืนนั้นในงานวันเกิดผู้อาวุโสลู่บรรยากาศมันเหมือนจะมีคลื่นใต้น้ำนะคะ แบบว่าตึงเครียดนิด
ใช่ครับ คือลู่ถิงเซียวเขาพานิ่งสี่คนรักที่ยังเปิดตัวไม่ได้ ไปงานด้วยไงครับ แต่ไปในฐานะเอ่อสาวใช้ปลอมตัว
ๆ อืม แล้วดันมาเจอกับครอบครัวกวนอีกที่แบบเออก็หวังจะดองกับตระกูลลู่อยู่แล้ว ทั้งเรื่องธุรกิจเรื่องแต่งงานอะไรแบบเนี้ย
ใช่ใช่กวนจือเหยาลูกสาวเขานี่คือ มองนิ่งซีแบบจับผิดตลอดเลย ส่วนคุณพ่อกวนรุ่ยนี่ แทบไม่มองเลย เหมือนเธอเป็นอากาศไปเลยครับ
แต่จุดพีคมันอยู่ตรงนี้ค่ะ คือลู่ถิงเซียวหลังจากทักทายตามมารยาทแล้วนะ กลับเรียกนิ่งซีที่ยืนอยู่เงียบๆในชุดสาวใช้นั่นแหละ ให้เดินเข้ามาหา
จังหวะนั้นคงแบบเงียบกันหมด ลู่ถิงเสี่ยวไผ่มือไปทางนิ่งซีแล้วพูดกับกวนรุ่ยเลยนะว่า นี่คือคนรักของผม หนิงซี
โห แรงมากประกาศตรงนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ครับ แล้วยังหันไปบอกนิ่งซีอีกนะ แบบเสียงอ่อนลงนิดนึง ว่าต่อหน้าคุณอาไม่จำเป็นต้องเสแสร้ง
นิ่งซีคงยืนเหวอไปเลยสิคะตอนนั้น แบบในใจคงคิดว่านี่มันแผนอะไรของเจ้านายหรือว่า เออตั้งใจจะหาเรื่องตระกูลกวนหรือเปล่า
ลู่ถิงเซียวก็ยังนิ่ง ๆ นะ อธิบายต่อหน้าตาเฉยเลยว่าที่ยังเปิดตัวไม่ได้เพราะนิ่งซีเขาเอ่อให้ความสำคัญกับงานแสดง แล้วตัวเองเป็นผู้ชายก็ต้องยอมเสียสละ อารมณ์แบบทำได้เพียงรู้สึกเสียใจแทนเธออะไรประมาณเนี้ย
อือหือ ฟังแล้วแบบกวนรุ่ยนี่คงกำหมัดแน่นแล้วมั้งคะนั่น
ก็คงพยายามคุมอารมณ์สุดๆแหละครับ แต่ก็อดไม่ได้ที่จะเตือนลู่ถิงเซียวเรื่องเอ่อภูมิหลังของนิ่งซีว่ามันดูต่ำต้อยไปมาจากวงการบันเทิงอีกพ่อแม่ลู่ถิงเซียวไม่มีทางยอมรับหรอกประมาณนั้น
แล้วลู่ถิงเซียวตอบว่าไงคะ
นี่แหละครับ จุดที่ทุกคนอึ้ง เขาตอบกลับไปนิ่ง ๆ เลยว่า หากพูดถึงฐานะแล้ว ผมต่างหากที่ไม่คู่ควรกับเธอ เป็นผมที่มีคู่ควรกับเซียวซี
ฮะ พูดแบบนั้นเลยเหรอคะ หมายความว่ายังไงเนี่ย
นั่นน่ะสิครับทำเอาพ่อลูกตระกูลกวนงงไปเลยว่า ลู่ถิงเซียวกำลังสื่อถึงอะไรกันแน่
โอ้ แต่เรื่องยังไม่จบแค่นั้นใช่ไหมคะ เหมือนมีอีกซีนหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกัน
ใช่ครับ อีกมุมหนึ่งของงานกวนเจือเฉินอัจฉริยะน้อยของตระกูลกวนกำลังแบบทำให้แขกทึ่งอยู่กับโจทย์เลขยากๆ ที่ตัวเขาเองก็ยังแก้ไม่ได้
อ๋อ เด็กคนนี้ที่ว่า ไอ คิว หนึ่งร้อยแปดสิบ อะไรนั้นใช่ไหมคะ
คนนั้นล่ะครับ เก่งเลขมากๆ แชมป์โอลิมปิกตั้งแต่อายุ สิบ ขวบ พอเขาแก้ไม่ได้ทุกคนก็ยิ่งแบบ โอ้โห โจทย์นี้มันต้องยากจริง แล้วก็ชมตระกูลกวนกันใหญ่ว่ามีลูกหลานเก่ง
ซึ่งมันก็ยิ่งทำให้เห็นภาพเปรียบเทียบกับตระกูลลู่ ที่เหมือนจะมีปัญหากับทายาทโดยเฉพาะเอ่อน้องเสี่ยวเป่าที่ดูเงียบๆ ไม่ค่อยพูดค่อยจา
ใช่ครับ แต่แล้วจู่ๆ นิ่งซี ในคราบสาวชายนั่นแหละ ก็เดินเข้าไปหากลุ่มนั้น แล้วพูดขึ้นมาเรียบๆ แต่ดังพอได้ยินนะ ว่า คุณชายรองคะ คุณชายใหญ่บ้านเราน่าจะแก้โจทย์นี้ได้ค่ะ
ฮะ สาวใช้เนี่ยนะไปพูดแบบนั้นกลางวงเลย
ครับผม คนก็หันมามองกันหมดเลย ตอนแรกก็เงียบๆ แล้วก็เริ่มมีเสียงหัวเราะ เสียงซุบซิบแบบ ใครจะเชื่อ ไม่มีใครเชื่อเลย
ก็คงคิดว่าพูดเล่น หรือไม่ก็หาเรื่องให้เจ้านายขายหน้าละสิ ลู่จงซานนี่คงน่าเสียเลย
แน่นอนครับ พยายามไล่เธอไปเลย ส่วนพวกตระกูลกวนก็รู้สึกเหมือนโดนหยามหน้ามาก
แต่เหมือนเด็กอัจฉริยะคนนั้น กวนจื่อเฉินเขาจะไม่ได้คิดแบบนั้นอะ
ๆ ใช่ กวนจือเฉินเขายังเด็กมั้งครับ ก็มองเสี่ยวเปาแบบสนใจ แล้วก็พูดท้าขึ้นมาว่า จริงเหรอ งั้นลองดูสิ
แล้วเสี่ยวเป่าก็ออกมาจริงๆเหรอคะ
ครับ นิ่งซีจูงมือมาเลย เสี่ยวเป่าก็รับกระดานกับปากกาไป ท่ามกลางสายตาที่แบบไม่เชื่อสุดๆ แล้วเขาก็เขียนคำตอบลงไปเลย
ศูนย์
ศูนย์ แค่นั้นเหรอคะ
ใช่ครับ คนก็ยิ่งแบบ อะไรเนี่ย บังเอิญหรือเปล่า เด็กเขียนมั่วๆ แน่ๆ
อืม
แต่นิ่งซีก็กระซิบอะไรบางอย่างกับเสี่ยวเปา แล้วภาพต่อมาคือ เสี่ยวเปาก้มหน้าก้มตาเขียนเลยครับ เขียนวิธีทำแบบละเอียดเลยนะ ตัวเลข สูตร สัญลักษณ์ มาเต็ม
โห แล้วเขาเขียนได้จริงๆเหรอคะ แบบว่าเด็กห้าขวบเนี่ยนะ
เขียนได้จริง ๆ ครับ เขียนแบบตั้งใจมาก ไม่สนใจใครเลย คนรอบข้างนี่จากที่ดูแคลนนะ กลายเป็นอึ้ง อ้าปากค้างกันหมด
มีใครอุทานอะไรออกมาไหมคะ ตอนนั้น เลย เฮ้ย เสียวเป่าโดนอาร์คิมิดีสเข้าสิงหรือไงวะ อะไรแบบเนี้ย
ฮ่าฮ่าแสดงว่ามันน่าทึ่งมาก ๆ จริง
มาก ๆ ครับ พอเสียวเป่าเขียนเสร็จ นิ่งซีก็เอาสมุดไปยื่นให้กวนจื่อฉัน พวกผู้ใหญ่ที่พอรู้เรื่องเลขก็เข้ามามุงดูกันใหญ่
ๆ แล้วผลเป็นไงคะ วิธีทำถูกไหม
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ ไม่ใช่แค่ถูกนะ แต่วิธีทำคือแบบละเอียด ชัดเจน แล้วก็ฉลาดมาก ๆ ด้วย ขนาดคนไม่เก่งเลขยังพอ get ไอเดียได้เลย
เหลือเชื่อจริง ๆ แล้วทางกวนจื่อเหยาล่ะ ว่าไงบ้าง
สุดท้ายแม้แต่กวนจือเหยาที่ตอนแรกมองแบบเหยียดเหยียดๆนะ ก็ต้องยอมรับออกมา เสียงสั่นๆ หน้าซีดๆเลยว่า วิธีทำถูกต้องสมบูรณ์ทุกประการ ไม่มีที่ติแม้แต่น้อย
โอ้โห เหมือนตบหน้ากลางงานเลยนะคะเนี่ย
ประมาณนั้นเลยครับ คือแบบพลิกสถานการณ์สุดๆ เสี่ยวเป่า เด็กห้าขวบที่ทุกคนมองว่าเป็นจุดอ่อน กลายเป็นอัจฉริยะข้ามคืน แก้โจทย์ที่แม้แต่เด็กเทพอย่างกวนจือเฉินคิดไม่ออก ต่อหน้าคนทั้งงาน
แล้วทั้งหมดนี้เหมือนมีนิ่งซีคอยชักใยอยู่เบื้องหลังเงียบๆเลยนะคะเนี่ย กลบรัศมีตระกูลกวนไปเลย
มันจะเปลี่ยนมุมมองของคนอื่นที่มีต่อตระกูลลู่ยังไงบ้าง
อืม แล้วมันจะกระทบสมดุลอำนาจระหว่างสองตระกูลไหม โดยเฉพาะแผนการดองกันที่วางไว้
นั่นสิครับ รวมถึงความสัมพันธ์ของลู่ถิงเซียวกับนิ่งซีด้วย ว่าเรื่องนี้มันจะไปช่วยเสริม หรือไปสร้างปัญหาเพิ่มในอนาคต อันนี้น่าติดตามมากๆเลยครับ